โชคดีนะนายโอซิล เรื่องราวการเล่นฟุตบอลของพี่แม่งโคตรสุดยอด พวกเราแฟนปืนใหญ่อะจะไม่ลืม แล้วก็ไม่ได้เสียใจที่นายเลิกเล่นเลยแบบยินดีกับการเติบโตในเส้นทางใหม่ และนุ่นเชื่อว่าการเตะบอลของพี่ มันจะอยู่ในความทรงจำของเดอะกันเนอร์ทุกคน ขอบคุณที่มาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เส้นทางชีวิตของโอซิลจะเฟี้ยวแค่ไหนไปดูกันเลย จอมแอสซิสคนนี้เนี่ยเขาเกิดวันที่ สิบห้า ตุลาคม หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นชาวเยอรมันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน ตอนอายุ สิบเจ็ด เนี่ยเขาย้ายจากลอตไวส์เอเซนไปชาลเก้ศูนย์สี่ ผลงานก็นี่เลย ลงเล่นไป สามสิบเก้า เกม ยิง หนึ่ง แอสซิสต์ ห้า แถมยังได้แชมป์เยอรมัน ยู สิบเก้า บุนเดสลีกาแชมเปี้ยน
ปี สองพันแปด ตอนอายุ สิบเก้า โอซิลย้ายไปเบรเดอร์เบเมนด้วยค่าตัว ห้า ล้านยูโรเจ้าตัวเซ็นสัญญา สาม ปี ลงเล่นให้กับเบเมน หนึ่งร้อยแปด นัด ยิงไป สิบหก ประตู แอสซิสต์ไป ห้าสิบสี่ ได้รางวัลเจอร์แมนคัพวินเนอร์ หนึ่งครั้ง ในฟุตบอลโลก สองพันสิบ โอซิลเล่นดีมากและโคเซ่มูรินโญ่ก็กระชากตัวมาที่เรอัลมาดริด สิบแปด ล้านยูโร ด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ยิงไป ยี่สิบเจ็ด แอสซิสต์ไป แปดสิบเอ็ด โอ้โห มันจะร้อยลูกแล้วนะ แอสซิสต์พี่ชาย ได้แชมป์ไป สาม ถ้วยนะครับ Spanish Champion แล้วก็ Spanish Cup winner นะครับ รวมไปถึง Spanish Super Cup winner ด้วย
ในปี สองพันสิบสาม เวนเกอร์ก็ได้ดึงตัวเจ้าแอสซิสต์คนนี้นะคะ มาร่วมทีมอาร์เซนอล บอกเลยว่าตอนนั้นแฟนบอลตื่นเต้นกันมาแบบ เย้เค โอซิล ถึง แปด ปีจะไม่มีผลงาน แต่ เจ็ด ปีครึ่งคนเนี้ยผลงานเพียบ <laughs> อืมโอเค ลงเล่นไป สองร้อยห้าสิบสี่ เกม ยิง สี่สิบสี่ และแอสซิสต์ไป เจ็ดสิบเก้า เย้ เป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับ ถึง สี่ ครั้ง แถมยังได้เองในซูเปอร์คัพ สอง สมัยด้วยนะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอซิลได้ย้ายจากอาร์เซนอลไปเฟเนร์บาเช่ด้วยวัย สามสิบสอง ปีครับ ด้วยค่าตัวฟรีนั่นเอง โดยโอซิลครับไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เตต้าเลย ทำให้เจ้าตัวต้องจำใจย้ายออกไป ซึ่งน่าเสียดายมากๆตอนนั้นครับ แต่ก็เข้าใจนี่คือวิถีของฟุตบอล ลงเล่นให้เฟเนร์บาเช่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัด ยิง เก้า ประตู แอสซิสต์ไป สาม ลูก ต่อมาแกก็ย้ายไปบาซักเซฮี ลงเล่น เจ็ด นัด ยิงไม่ได้ แล้วก็แอสซิสต์ไม่ได้เลยครับ นี่เป็นสโมสรสุดท้ายที่เจ้าตัวอำลาและก็แขวนสตั๊ดไป เพราะว่าสตั๊ดไม่แห้ง เฮ้ อะไร ในส่วนของทีมชาติครับ ลงเล่นไปทั้งหมด เก้าสิบสอง นัด ยิงไป ยี่สิบสาม ประตู และก็แอสซิสต์ไป สี่สิบ ลูกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ได้แชมป์โลกไปถึง หนึ่ง ครั้งในปี สองพันสิบสี่ กับทีมชาติเยอรมนีเนี่ยแหละครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ ลงไปทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบหก เกม แล้วก็ยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูก รวมไปถึงแอสซิสต์ไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง ประตู สุดยอด หวังว่าจะกลับมาเยี่ยมปืนใหญ่บ้างนะ ขอบคุณข้อมูลจากทรานเฟอร์มาร์ค